หรือยิงโดยอุบัติเหตุ เป็นไปไม่ได้ครับยิงตัวเองไม่ได้ แต่มีคนอื่นยิงครับ ไอ้คนอื่นยิงนี่ยิงโดยอุบัติเหตุก็ได้เล่นปืนครับ ใกล้ชิดสนิทสนมกันแล้วเล่นปืนมันลั่นขึ้นมาเป็นไปได้เอาปืนจ่อหัวเล่นแล้วมันเกิดเปี้ยงขึ้นมาเพราะว่าไกมันลื่น พูดง่ายๆว่าไกปืนเนี่ยมันไว โดนนิดโดนหน่อยเปี้ยงเลยครับปืนกระบอกนี้11 มม. US Army เนี่ย ประเด็นที่สองทรงปลงพระชนเองไม่มีหลักฐาน ว่าจะเป็นไปได้ ประเด็นที่สามถูกลอบปลงพระชน เป็นไปได้ ตอนแรกว่าเป็นไปไม่ได้ตอนหลังว่าเป็นไปได้คือหาเรื่องหาแพะมารับบาป คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ด้วยความเห็นของคณะกรรมการ นายกรัฐมนตรีพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์นำเรื่องเสนอคณะผู้สำเร็จราชการ ในเมื่ออุบัติเหตุเป็นไปไม่ได้ทรงปลงพระชนเองก็เป็นไปไม่ได้ก็มีทางเดียวครับคือถูกลอบปลงพระชนโดยใคร ก็เอาใครก็ได้ครับเอามาฆ่าทิ้งเอามายิงเป้า ยัดเยียดมันไปซะจะได้จบไม่อย่างนั้นแล้วคนก็ซุบซิบครับ ก็เหมือนคดีห้างทอง คดีห้างทองตายเนี่ยคนที่ได้รับประโยชน์คือนพดลปัทมะอันนี้ใช่นพดลปัทมะขอโทษครับ นพดลธรรมวัฒนะ คุณนพดลปัทมะก็บ่นเรื่อยๆว่าไปไหนมาไหนคนก็คิดว่านพดล ธรรมวัฒนะไม่ใช่ครับ คดีห้างทองธรรมวัฒนะ คนก็ คิดว่าน้องฆ่าพี่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องหาคนมารับบาปแทน กรณีห้างทองเขาลงท้ายว่าห้างทองยิงตัวเอง แต่กรณีนี้ไม่ใช่ครับ ยิงตัวเองไม่ได้พิสูจน์ยังไงมันก็ไม่ได้ไม่มีทาง แสดงว่าคดีมันไม่ใหญ่ คดีเล็กครับคดีห้างทองมันเล็กก็เลยล้มคดีได้ ออกมาเป็นห้างทองยิงตัวเองและคุณหมอพรทิพย์ก็ถูกข้อหาว่าเป็นหมิ่นประมาท ว่าน้องฆ่าพี่ ต่อมาก็เลยนายกรัฐมนตรีหลวงธำรงนำเรื่องเสนอต่อคณะผู้สำเร็จราชการ ส่งเรื่องให้กรมตำรวจดำเนินการควานหาตัวผู้กระทำความผิด มาถึงขั้นนี้แล้วครับต้องหาแพะแล้ว กำลังจะทำเรื่องอยู่พอดีครับกำลังจะจับผู้ร้ายเนี่ย ต่อมาเกิดรัฐประหาร8 พฤศจิกายน 2490 ครับเกิดการยึดอำนาจ เกิดการล้มคดีครับถ้าปล่อยให้หลวงธำรงทำต่อไปดีไม่ดีเนี่ยมันจะไม่รอด ปฏิวัติมาเลยครับ เรียบร้อยโรงเรียนประชาธิปัตย์8 พฤศจิกายน 2490 พลโทผินชุนวันทำการปฏิวัติยึดอำนาจ พรรคประชาธิปัตย์โดยในควงอภัยวงศ์เป็นรัฐบาลในควงได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากการยึดอำนาจ ประชาธิปัตย์ยึดมั่นในประชาธิปไตย ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2490 นายกรัฐมนตรีโดยในควงอภัยวงศ์ทำยังไงครับ เอาพวกเดียวกันมาเป็น คือจะหาแพะแล้วตอนนี้จะหาเรื่องสร้างพยานเท็จให้ร้าย ได้แต่งตั้งพระพินิจชนคดีพี่เขยของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมท ทำหน้าที่สืบสวนคดีสวรรคต ไปหาแพะมา คือพูดง่ายๆตั้งขึ้นมาเพื่อเล่นงานปรีดีพนมยงค์พูดง่ายๆ ตรงไปตรงมาครับ ประวัติศาสตร์บันทึกไว้อย่างนั้นนะครับ สร้างพยานเท็จในตีศรีสุวรรณ ก็ยืนยันแล้วไปสารภาพต่อพระปัญญานันทภิกขุ พระปัญญานันททุกคนก็รู้ครับว่าเป็นพระของพระไหน อันนี้ไม่ใช่ไปว่าท่านนะครับ ท่านเป็นกลาง แต่ศาลานั่นศาลาขจรประสาทสร้างโดยพลตรีสนั่นขจรประสาท ไม่รู้เอาเงินที่ไหนมาสร้าง เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับท่านปัญญานันทะท่านไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคประชาธิปัตย์แน่ๆ 100% ท่านไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคประชาธิปัตย์ 100% ครับไม่ได้เป็นศัตรู และท่านปัญญานันทะท่านเป็นพยานว่าในตีบอกว่า พระพินิจชนคดีจ้างให้เป็นพยานเท็จกรณีในปรีดีพนมยงค์ และท่านเป็นกลางครับ ท่านไม่ทำลายประชาธิปัตย์แน่ๆเพราะประชาธิปัตย์สร้างศาลาให้ท่าน ก็แต่งตั้งพระพินิจชนคดี ที่เคยของหม่อมเสนีหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมททำหน้าที่สืบสวนคดีสวรรคต และได้มีการจับกุมนายเฉลียวปทุมรสนายชิดสิงหเสนีนายบุตรปัทมสริน ดำเนินคดีในเวลาต่อมา ก็เป็นบางส่วนของการสอบสวนนะครับ คดีสวรรคตรัชกาลที่8ก็มีความเห็นว่า เมื่อมีการตายโดยผิดธรรมชาติคือพูดง่ายๆว่าโดนปืนเนี่ย เขาเรียกว่าผิดธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นโรคตายไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ ตายโดยผิดธรรมชาติคือภาษาชาวบ้านเรียกว่าตายโหง คือไม่ได้เป็นโรคตายนะ โดยผิดธรรมชาติประการสำคัญที่จะต้องรู้ก่อนอื่นคือการตายนั้นเกิดจากผู้อื่นกระทำ หรือไม่ ถูกคนทำร้ายหรือไม่มีคนฆ่าหรือเปล่าพูดง่ายๆ ถ้าตายโหงนี่ต้องถามว่ามีคนมาฆ่าใช่ไหม เพราะเหตุว่าการตายโดยลักษณะเช่นนี้ อาจมีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้น ถ้าไปฆ่าเขาตายก็ผิดอาญานะครับ เพราะฉะนั้น กรรมการจึงขอตั้งประเด็นวินิจฉัยกรณีสวรรคตว่า เนื่องจากผู้อื่นกระทำหรือไม่ก่อนตายเองหรือคนอื่นทำให้ตาย อันหนึ่ง เมื่อผู้ตายเป็นกษัตริย์ การปลงพระชนจะต้องมีสาเหตุ ไปฆ่าเจ้ามันจะต้องมีสาเหตุครับเหตุส่วนพระองค์ไม่พอใจ กษัตริย์ เหตุเกี่ยวแก่พระราชบัลลังก์ ฆ่าเพื่อแย่งราชสมบัติอันนี้ชัดเจนที่สุด ก็เหมือนพี่น้องฆ่ากันครับฆ่าเพื่อแย่งสมบัติแย่งมรดก สามีภรรยาถ้าตายนี่เขาถือว่าผู้รับประโยชน์ครับ เขาเรียกว่ามีเหตุจูงใจ เหตุจูงใจเนี่ยนะมันชัดเจนที่สุดว่าตายแล้วใครได้มันตรงที่สุดแล้วอะ แต่เนื่องจากประเทศนี้ก็ถือว่า The King can do no wrong ผู้ใดจะกล่าวหาฟ้องร้องกษัตริย์ไม่ได้ แต่บอกว่ารัชกาลที่8ตายเพราะรัชกาลที่9ฆ่าเพราะจะเอาสมบัตินี้ไม่ได้นะครับ ใครพูดแบบนี้ติดคุกนะครับ ถึงมันจะชัดเจนขนาดไหนสมมุติว่าน้องฆ่าพี่เอาอย่างนี้แล้วกัน รัชกาลที่12ตาย รัชกาลที่13เอาอนาคตนะครับ สมมุติว่ารัชกาลที่12ในอนาคตอีกประมาณ50ปีข้างหน้า รัชกาลที่12ถูกปืนตาย รัชกาลที่13เป็นน้อง ถ้ายังใช้กฎหมายแบบนี้จะบอกรัชกาลที่13ฆ่าพี่ชายเพื่อเป็นแย่งราชสมบัติไม่ได้ เพราะก็ถือว่าคุณกำลังหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ถึงแม้ว่ารูปคดีมันออกเท่านั้นก็พูดไม่ได้ครับ กฎหมายปิดปากกฎหมายศักดินาเขาปิดปาก เขาถือว่ามนุษย์ไม่เท่าเทียมกันครับเขาไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นเทวดา คนทุกคนย่อมเท่าเทียมกันแต่เขาเป็นเทวดาคุณไปกล่าวหาเขาไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะยิงคนต่อหน้าต่อตานะครับ มีกล้องวิดีโอวงจรปิดเห็นชัดเจนว่าเขามีส่วนร่วมในการยึดอำนาจ อันนั้นก็ไม่ได้ แล้วตอนนี้มีรายการแบบนี้นะครับฟังดีๆนะครับ มีรายการติดต่อไปยังผู้นำการเคลื่อนไหวหลายๆคน บรรดาผู้นำการเคลื่อนไหวประชาธิปไตยนะครับมีการติดต่อจากบ้านหลังใหญ่บ้านเสาเดียวครับไม่ใช่บ้านสี่เสา มีการติดต่อจากเครือข่ายเทวดา บอกว่ามีเทปลับ มีเทปลับบันทึกเสียง การพูดคุยของคนบางกลุ่ม เมื่อคืนวันที่19กันยา เทปลับนี้แสดงให้เห็นว่าคนบางคนที่เป็นเทวดา เขารักทักษิณชินวัตร เขาไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ เขาดุด่าปอประตูหลังคนที่เปิดบ้านวันนี้ให้คนไปรดน้ำ เขาบอกเทวดาไม่เอาด้วยกับปอประตูหลัง ปอประตูหลังไม่ใช่รองพระบาท แต่เป็นก้อนกรวดในรองพระบาท มีการหลอกครับ ครอบครัวโจรครอบครัว18มงกุฎ เล่นเล่กระเทรับลวงพราง ทำไม่รู้ไม่เห็น อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เปล่าว่าสมุดปกม่วงพลเอกเปรมเป็นก้อนกรวดรองพระบาทคิดให้ดีครับพลเอกเปรมไม่ใช่ก้อนกรวดพลเอกเปรมคือรองพระบาท แล้วตอนนี้คุณสมัครสุนทรเวชมีแนวโน้มจะเป็นถุงพระบาท เป็นถุงเท้าครับต้องระวัง ต้องเตือนสติกันบ้างนะครับ ทีนี้พอคนตายเป็นกษัตริย์แล้วเหตุส่วนพระองค์เหตุเกี่ยวแก่พระราชบัลลังก์อันนี้ข้ามครับเขาห้ามพูด